สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็เอฟซีทุกๆ ท่าน พร้อมกับพี่น้องกำลังสิมาเบิ่งใหม่ๆ นะครับ มื้อนี้มาพ้อกับช่องพ่อใหญ่เสถียร ก้อนคำ หรือช่องหมอลำเทิงนะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งเพิ่นหักข้าวโพด หักข้าวโพด ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามด้วยช่องหมอลำเทิงเนาะ พ่อใหญ่เสถียร ก้อนคำ ผู้ดำเนินการ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งหักข้าวโพด หักข้าวโพด สาเหตุที่ได้มานั่งพากย์เอานี่ก็ย้อนว่าเพิ่นพากันหักข้าวโพดนี่มันดังแฮงเด้ท่านผู้ชม คั่วคาก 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 จักเสียงเว้ากัน จักเสียงโสกัน ผมเลยมาตัดเสียงเพิ่นออกไป มานั่งเว้ากับท่านผู้ชม นั่งคุยกับท่านผู้ชมเลยนะครับ มาเบิ่งคลิปพ่อใหญ่เสถียร ก้อนคำก็มากดติดตามให้นำ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านแต่ละมื้อแต่ละมื้อ พ่อใหญ่เสถียรก็มาหาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน มื้อนี้พามาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิธีหักข้าวโพด หลานเพิ่นหักข้าวโพด ทางบริษัทเพิ่นสั่งว่ามันแก่สมควรแล้วล่ะหัก มันเป็นข้าวโพดพันธุ์ท่านผู้ชม ข้าวโพดถอดยอดนะ เป็นข้าวโพดพันธุ์ ข้าวโพดนี่มันเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ บ่แม่นข้าวโพดคนกินดอก มันเป็นเนื้อแข็งๆ แต่ว่าสาเหตุที่เฮามาเฮ็ดเป็นข้าวโพดพันธุ์ก็เพราะว่าทางบริษัทเพิ่นได้เมล็ดพันธุ์มาให้นะครับ ได้เมล็ดพันธุ์มา เฮาก็มาลงเฮ็ด มาลง เฮาก็สิมี บอกง่ายๆ ว่าเฮ็ดเป็นคลอง ข้าวโพดนี่เฮาสิใช้เครื่องหยอดเฮ็ดเป็นคลองไปประมาณสี่คลอง แล้วก็มาเอาตัวผู้สองคลอง แล้วก็เอาต้นแม่สี่คลอง เอาต้นผู้สองคลองไป นี่คือข้างกันแท้นี่ก็ตัดออกไปแล้วนี่มันสิมีสองคลอง มันเป็นต้นตัวผู้มันท่านผู้ชม จะเป็นต้นตัวผู้นะครับ ถ้ามวลมันเหลือนี่ก็จ่งเป็นต้นตัวแม่ไว้ ถ้ากะว่าปลูกต้นแม่ ปลูกต้นแม่ไว้นี่ มันกำลังสิออกดอกปุ๊บ เฮาก็ถอดยอดออกเลย ดึงยอด ดึงยอด ดึงยอดออกนะครับ ดึงยอดถิ่ม บาดนี้ตัวผู้มันเฮาก็สิเอาไว้ให้เกสรมันไปผสมพันธุ์ ก็คือเอาตัวของตัวผู้ไว้นะครับ เอาของสองแถวไว้ เอาของสองแถวไว้ให้มันสมแล้ว กะว่าข้าวโพดมันสมแล้ว ฝอยมันกำลังสิเริ่มยุบแล้ว บัดนี้เฮาก็มาตัดต้นผู้ออกเลย ตัดออกเลยนะครับ ผู้ลางคนมันก็ขาย ผู้ลางคนเพิ่นก็ขายเป็นไร่เด้ท่านผู้ชม ขายเป็นไร่ ไร่หนึ่งอยู่ก็อยู่ประมาณ 100 หนึ่ง 200 บาทนี่แหละนะครับ ผู้เพิ่นมาซื้อเพิ่นก็มาตัดเอาลำต้นผู้ออกไปให้เบิดนะครับ มันสิเป็นอันนี้อยู่นี่ ฝักใหญ่เด้อท่านผู้ชม ฝักใหญ่แล้วก็เต็มดีพร้อม เพราะว่าเฮ็ดไปนี่บ่แม่นว่าเฮ็ดแบบสุกเอาเผากินเนี่ย ต้องพิถีพิถันให้เพิ่นนำ หนึ่ง น้ำต้องพอนำนะครับ น้ำต้องพอ เพราะว่าทางบริษัทเพิ่นเฮ็ดให้ดีแฮงนะครับ แป๊บเพิ่นก็ซื้อมาให้นะครับ เป็นท่อ PVC นะครับ ท่อ PVC เพิ่นก็ซื้อให้จั่งซี้นะ พันธุ์มันเพิ่นก็หามาให้ ปุ๋ยก็หามาให้จั่งซี้ แต่ว่าหามาให้นี่เฮาก็เป็นหนี้เพิ่นอยู่ดอกละวะนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ประกันราคาให้พร้อมนะครับ ม้วนนี้เพิ่นประกันราคาให้อยู่ประมาณ 20 บาทนะครับ แม้นข้าวโพดสิขึ้นสิลงจั่งใดก็ซ่าง เฮาสั่งขายนี่บ่ได้ขายแต่ในเด้อท่านผู้ชม ขายทั้งฝักเลย ขายทั้งแกนมันเลยนะครับ เพิ่นก็สิเอาขึ้นเป็นตาชั่ง ชั่งเบิด ชั่งเบิดนะครับ บ่หักหยังทั้งสิ้น เพราะว่าก็สิว่าชั่งเบิดนั่น มันบ่คือข้าวโพดอาหารสัตว์ ถ้าเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นี่เพิ่นสิเอารถเกี่ยว เอารถเกี่ยวนี่มันสิปั่นออกมา แกนมันก็สิออกไปแต่แกน แกนมันนี่สิออกไปกับต้น กับใบกับต้นมันน่ะนะ แต่ว่าเมล็ดมันนี่ออกมาแต่มัน อันนั้นเพิ่นก็สิเอาขึ้นมาโกยใส่รถนะครับ ไปขายเป็นจานไปเลย แต่ว่าตัวนี้เพิ่นต้องหักเป็นฝักบัดนี้ อันนี้เป็นข้าวโพดพันธุ์นี่หัก ต้องจ้างคนงานมาหักบัดนี้ คนงานเพิ่นก็มาหัก หักก็หักแบบเป็นราคาเด้บัดนี้ หักเป็นราคาถังสีท่านผู้ชม เป็นถังสีนี่เพิ่นหักถังละ 15 บาท ถังละ 15 บาทนะครับ บาทพอดี เอาไปใส่สอบแดงๆนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวลางเทื่อก็อาจสิถ่ายเห็นอยู่ดอกสอบ ลางเทื่อก็บ่เห็นเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมย่างอยู่เทิงคันแทถ่าย เพราะว่าอยากเห็นมุมไกลๆนะครับ สอบหนึ่งนี่มันสิได้อยู่ประมาณสี่ถังนะครับ สอบละ 60 บาท บาดที่นี่มาหักอยู่นี่มันก็ประมาณ 9 ไร่ 9 ไร่เศษๆ เกือบ 10 ไร่นั่นล่ะนะครับ 9 ไร่กว่า คนนี่มาอยู่ประมาณจักบ่ถึง 20 ก็ยังหน่อยแล้วว่าซั่นแหมนะครับ เพิ่นหักไปมันก็ มันพอกระเทินเนาะท่านผู้ชม หักส่ำกินข้าวเช้าแล้วนี่ก็คือสิแล้วอยู่นะครับ หลังจากหักจากยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา แล้วก็มาใส่ กินข้าวเช้านะ ก็อยู่ประมาณ 2-3 โมงนี่แล้วนะครับ 8-9 ไร่นี่แล้วเรียบร้อย เพราะว่าคนมันหลาย คนมันหลายเพิ่นก็มาเฮ็ดไวนำนะครับ เร็วๆ ด้วย แต่ว่ามื้อนี้ โอ้ย รู้สึกว่าคนงานเพิ่นก็เป็นอกเป็นใจ คนงานก็มาแต่เดิกแฮง บ่อยว่าแสงตะเว็นโผล่ปุ๊บขึ้นมา คนงานบึ้มมาเทื่อเดียวนะครับ เต็มทีบเลย คราวเดียวนะครับ อยู่ประมาณจัก 2 ชั่วโมงกว่าๆ นะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่แหละนะครับ เพิ่นมาหักข้าวโพด ก็เลยเฉลี่ยกันบัดทีนี้ เฉลี่ยกันผู้ลางคนก็เว้ากันไป อันนี้เนาะว่า เอาเป็นมื้อหรือเป็นหยังล่ะ เอา ขอนำคนละ 300 ได้บ่ ว่าซั่น ทางเจ้าของนาก็เลยว่า เอาได้ ได้ ได้ ว่าซั่น เอ้า เว้าไปหลายมันละมันยาวมันยืด เปิดพุ่มเว้าความไม่มันยังหลายเนาะ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าไอ อย่าจามครับท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ